มีใครมาจีบหรือยังมี มี ฉันยี่สิบเจ็ดแล้วนะ เป็นวัยที่ควรจะทำงานด้วยมีแฟนด้วยได้แล้วอะ ฉันก็ควรจะมีแฟนได้แล้วไหม จีบอยู่คิวศูนย์ไม่ขยับ ใครคือคิวศูนย์นะ ถามเขาหรือยังเขาเป็นคิวศูนย์หรือเปล่า ยี่สิบสามพอเคี้ยวไหมกำลังดี กำลังใช้ได้ ไม่รู้ไม่รู้ คนโสดเขาก็มีสิทธิ์ที่จะแพรวพราวได้หรือเปล่า ไม่อยากให้แพรวพราวเธอก็ห้ามเราดิ แต่มันไม่มีคนห้าม ให้ชาลอตห้าม ใจต้องมีแค่หนูก่อน ชาเคยห้ามแล้วนะ ไม่ได้ห้ามเขาแค่บอก ถ้าห้ามต้องอีกแบบนึง บางทีก็อยากมีคนดูแลเหมือนกัน บางทีก็ขี้เกียจดูแลตัวเองเหมือนกัน อิงล็อตมันมีจริงทำไมมันจะไม่มีจริงอะ จริงๆ แฮชแท็กอิงล็อตมันหมายถึงความรู้สึกดีๆ ของโมเมนต์ของคนสองคน แต่ไม่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นสถานะ ที่เราขีดจำกัดไว้ก็ได้ว่ามันจะต้องเป็นสถานะไหน ถ้าถามว่ามันมีอยู่จริงไหมมันมีอยู่จริง หากเธอเคยรักใคร พี่ชาฟันสวยไหม ไม่เคยจ้องฟัน โต๊ะริมมันมีอะไรคะนั่นน่ะดิมันมีอะไร ชาฟันสวยมาก รู้ได้ไง ไปจ้องฟันก็หรอ ชอบตอนที่พี่ฟ้าอยู่กับชาขอบคุณนะคะ พะเลี้ยวมีจริงไหม